กาญจนบุรี 2 วัน 1 คืน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกางเต็นท์และสำรวจน้ำตกในอำเภอทองผาภูมิ ในช่วงฤดูฝนนี้กับเมืองแห่งขุนเขาและสายน้ำกันครับ
รอบนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับ นี่ออกมาตอนนี้อยู่ ใกล้ๆกับตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับทริปนี้นะครับก็จะไปลุยกาญจนบุรีนะที่นี่เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่มีภูเขาแล้วก็น้ำตกเยอะมากนะ สำหรับทริปนี้นะครับผมก็มากับเจ้า CT125 เหมือนเดิมนะแล้วก็พี่เบียร์นะครับจากเพจเสพเดินทางนะ พี่เขาขี่ Royal Enfield มานะครับนี่ คนละ CC กันเลยนะ นี่พี่เบียร์ <coughs> วันนี้มีเพื่อนออกทริปแล้ว พี่เบียร์เพจเสพเดินทาง
สวัสดีครับผม
เพจท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจักรวาล
วันนี้จะไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
วันนี้ไปเที่ยวกันไปลุยน้ำตกน้ำตกอย่างเยอะ
วันนี้เราเป็นลูกทริปครับจะตาม ALLSEASON ครับวันนี้
ตาม ALLSEASON ใช่ไหม
ตาม ALLSEASON วันหนึ่งครับ
จะตาม CT ผมทันปะเนี่ย ไม่รอนะจะบอกให้ นี่เป็นไงขิงแล้ว เบียร์บอกกูขี่รอมึงนานมากเลย
ขี่ได้พอกันแหละ100 120
พอๆกันนะไปครับเดี๋ยวเราไปจุดหมายแรกเลยวันนี้ น้ำตกไทรโยคน้อย
ผมกับพี่เบียร์ออกเดินทางสู่ถนนเส้น 323 เพื่อเข้าสู่อำเภอไทรโยค จุดหมายแรกของเราในทริปนี้ เราสองคนใช้ความเร็วเฉลี่ยในการเดินทางประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่เป็นทริปแรกของผมที่ได้ออกเดินทางร่วมกับพี่เบียร์เสพเดินทาง หลังจากที่เราเคยเจอกันผ่านๆเมื่อ 3 ปีก่อน และได้รู้จักกันในโลกออนไลน์ และทริปนี้คงจะเป็นทริปที่ทำให้เราได้ทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้น ใช้เวลากันไม่นานเราสองคนก็มาถึงจุดหมายแรกของทริปนี้กัน น้ำตกไทรโยคน้อย น้ำตกที่อยู่ติดถนนใหญ่เส้น 323
ก็ตอนนี้นะครับเราจอดรถ เรียบร้อยนะแล้วก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่ตัวน้ำตกนะครับก็ที่นี่นะครับไม่เสียค่าเข้านะทุกคนก็อยู่ริมถนนเลยเราจอดรถแล้วเราก็เดินเข้ามาแต่ว่าไปลงชื่อนะครับลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ก่อน อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะ ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูน้ำตก ที่อยู่ริมทางกัน เดินขึ้นมาแค่นิดเดียวนะ เราดูบรรยากาศ นี่น้ำตกไทรโยคน้อยนะทางเข้าวันนี้ก็ร่มรื่นมากๆเลยนะ นี่ครับทุกคนเรามาเจอ น้ำตกแล้ว ตัวน้ำตกมันอยู่ข้างบนเปล่าพี่
เออแต่มันมีสองทางอ่ะ
นู่น
อ๋อไม่เป็นไรมันลงมาได้อยู่ทางเดียวกัน
นี่มันเดินลงไปแล้วก็วนขึ้นอีกรอบนึง
ได้มันขึ้นมาถึง
ตัวน้ำตกจะอยู่ด้านบน
น้ำตกไทรโยคน้อยเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติไทรโยค และตัวน้ำตกเนี่ยก็ตั้งอยู่ริมถนนนะครับ เป็นน้ำตกที่เข้าถึงได้ง่ายมาก เวลาสายๆแบบนี้ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ไม่แปลกนะที่จะมีผู้คนแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมน้ำตกกันอย่างไม่ขาดสาย
ตอนนี้นะครับเราก็ออกมาจากน้ำตกไทรโยคน้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกผาตาดกันต่อนะ นี่กาญจนบุรี มีแดดแล้วก็มีฝน
อืมง่วงเลยสภาพอากาศ
เมื่อกี้ฝนตก ตอนนี้แดดออกแล้ว เดี๋ยวเราไปผาตาดอีก ชั่วโมงหนึ่ง 40-50 กิโล ไม่ไกลนะ ไป เดี๋ยวเราออกเดินทางไปน้ำตกผาตาดกันต่อครับ
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็กำลัง เดินทางไปที่น้ำตกผาตาดกันนะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะครับ ดูเส้นทางของเรานะครับ ตอนนี้ก็คือแบบ มืดมากนะทุกคน จริงๆก็มีฝนตกมาตลอดเส้นทางนะ
พวกเราออกเดินทางกันต่อนะครับ ไปยังจุดหมายต่อไปก็คือ น้ำตกผาตาดอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิ ระหว่างเส้นทางเนี่ยนอกจากความเขียวขจีของต้นไม้แล้ว เรายังต้องเจอกับสายฝนที่ตกมาเป็นระยะระยะกันด้วยนะ
พูดไม่ทันขาดคำนะครับทุกคนตอนนี้คือ เราเจอฝนนะฝนตกหนักมากเลย แล้วก็น่าจะตกหนักยาวๆ นี่นะครับ ขอจอดหลบฝนใส่ชุดกันฝนก่อน อยู่ข้างทางกันนะ ดูข้างหน้าเราครับ ฝนตกหนักมาก นู่นนะครับพี่เบียร์ไปหลบฝนใต้ร่มไม้แล้วไม่มีชุดกันฝนอีก
ไปแล้วยืนเฉยๆก็เปียกแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ยืนเฉยๆก็เปียกทั้งตัวแล้วเนี่ย
โอ้โหก็ ร่มไม้ก็ไม่อยู่หรอก นี่คนมีชุดกันฝน นี่คนไม่มีชุดกันฝนน่ะ
ทำไงล่ะเนี่ย ตกหนักด้วย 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 ตอนนี้นะครับ นี่เราจอดรถหลบฝนกันอยู่ข้างทางนะทุกคน ทางไปน้ำตกผาตาดนะ โอ้ ตกหนักเลย มาเที่ยวหน้าฝนก็ต้องโดนฝน หนีไม่ได้หรอก ว่าเข้าไปหลบก่อนได้มั้ง
คิดว่าได้นะเขาคงไม่ว่าหรอก
ไม่น่าว่าอะไร เดี๋ยวพาพี่เบียร์เข้าไปหลบฝนก่อนครับ พี่เบียร์ไม่ได้เอาชุดกันฝนมานะ นี่มีผมเอาชุดกันฝนมาคนเดียวเลย ไปครับทุกคน ตอนนี้เรา ฝ่าสายฝนมาได้แล้วนะ ผ่านสายฝนแล้วก็มาเจอแสงแดดกันต่อนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวจากถนนใหญ่นะ มาที่น้ำตกผาตาดนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะ จากถนนใหญ่ขี่เข้าไปอีก 10 กิโลนะครับ นี่นะครับ Google Map บอกว่างั้นนะ นี่นะฮะ อีก 9 กิโลนะครับผม ถนนเส้น 3049 นะ นี่นะครับเป็นทางรองนะ ไปน้ำตกผาตาดนะครับ นี่ก็ยังใส่ชุด กันฝนอยู่ เดี๋ยวให้ชุดแห้งก่อนนะครับค่อยเก็บ ตอนนี้นะครับทุกคนเรามาถึงน้ำตกผาตาดแล้วนะครับ อยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะทุกคน 10 กิโลนะ จากถนนใหญ่เข้ามานะครับ เส้นทางก็เป็นถนนลาดยางอย่างดีนะทุกคน พอมาถึง หน้าทำการที่ทางเข้านะ เราก็จะขี่ไปอีก 2 กิโลนะครับ เราจะถึงตัวน้ำตกนะ สภาพอากาศก็ไม่ค่อยแน่นอนนะ บางช่วงฝนก็ตก บางช่วงก็แดดออก หรือว่า อาจจะทั้งตกทั้งแดดเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของ การเดินทางท่องเที่ยวฤดูฝนนะครับ ไปเราจะถึงน้ำตกผาตาดกันแล้ว
ไปครับทุกคนเรามาถึง น้ำตกผาตาดแล้วนะครับ ที่นี่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของอุทยานนะครับ ดูบรรยากาศกัน บรรยากาศร่มรื่นมาก ค่าเข้านะคนละ 60 บาทนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อายุเยอะกว่า 14 ปีขึ้นไปนะ แล้วก็ค่ารถนะครับ ค่ารถก็ตามลำดับที่บอกเลยนะครับ แล้วก็ที่นี่มีลานกางเต็นท์ด้วย เดินทางมาถึงจุดเช็คอินที่ 2 ของเราในทริปนี้นะครับ น้ำตกผาตาด อำเภอทองผาภูมินะครับ น้ำตกผาตาดเนี่ยอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะ จากถนนใหญ่เนี่ยเราต้องขี่เข้ามาอีกประมาณ 10 กิโล นอกจากตัวน้ำตกเนี่ยที่มีความสวยงามบรรยากาศดี น้ำใสไหลเย็นนะครับ ที่นี่ยังมีจุดกางเต็นท์ที่น่าสนใจมากๆ ผมว่าจุดกางเต็นท์ของน้ำตกผาตาดเนี่ย สวยงามร่มรื่นน่ากางมากๆนะครับ ดูครับบรรยากาศชิลๆ
นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็น่าจะอยู่ที่น้ำตกชั้น2กันแล้วนะคิดว่าน้ำตกเดินไม่ไกลมากนะครับตอนนี้เราเห็นตัวน้ำตกเกือบหมดแล้วใช่เดี๋ยวเราเดินไปดู ตรงอื่นกันต่อ โอ้น่าจะหมดแล้วอ่ะ น้ำตก นี่น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายป่ะพี่
คิดว่านะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนตรงนี้ หรืออยากล้ออย่างนี้
ล้อไปได้นะ
ล้อเลยแต่ต้องตั้งใจล้อหน่อยนะ เดี๋ยวถือกล้องดูไง คิดอยู่ ก็เปียก
เฮ้ยไปได้เราล้อไปเนี่ย ไปฮะเดี๋ยวเราล้อน้ำตกไป โอ้ บอกแล้วว่าน้ำเย็น
วันนี้เรามาในฐานะเป็นตากล้องนะฮะ ตากล้องให้ ALLSEASON นะวันนี้เราไม่ได้ถ่ายเลยนะแต่ว่าเราจะมาเก็บบันทึกภาพ
นี่ครับทุกคนเราเดินขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งสุดท้ายแล้ว นี่ดูทางขึ้นมา ต้องปีนป่ายนิดนึง ไหวพี่
ใช้ความขายาวให้เป็นประโยชน์
นี่ไงมันเป็นบ่อ นี่นะครับสุดท้ายแล้ว นี่ครับทุกคนเรามาถึงน้ำตกชั้นสุดท้ายแล้ว นี่นะก็คือชั้น3นะครับชั้นสุดท้ายแล้วของน้ำตก ดูบรรยากาศครับ สวยใช้ได้อยู่นะ นี่ก็เล่นน้ำจนงอมแล้วไป เดี๋ยวเรา เล่นน้ำตกเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคืนนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ น้ำตกผาแดงนะครับไร่จอมพรานนะ ที่นี่ก็น้ำตกผาตาดนะครับน้ำตกสวยมากคุ้มมากแต่ถ้าจะคุ้มกว่านี้นะผมว่าต้องมากางเต็นท์นะคือเสียตังค์120 130นะครับก็คือกางเต็นท์ไปเลยบรรยากาศดีมากนะครับที่นี่ ตอนนี้นะครับทุกคนเราออกมาจากน้ำตกผาตาดแล้วนะฮะแล้วเราก็กำลังมุ่งหน้าไป น้ำตกผาแดงนะครับไร่จอมพรานนะ เป็นลานกางเต็นท์ที่ติดกับน้ำตกผาแดงนะครับ แล้วก็แบบ มีน้ำตกไหลลงมาจากภูเขาอะนะ ตอนนี้เราก็ใช้เส้นทางภายในหมู่บ้านนะครับ เราไม่ต้องเดินเราไม่ต้องขี่วนกลับไปยังเส้นทางเก่านะ จากถนนใหญ่ที่เราเข้ามานะครับ นี่ครับเราก็ เดินทางเข้ามาที่บ้านวังผาตาด2นี่แหละครับ อีก 18 กิโลนะ เราก็จะไปถึงลานกางเต็นท์ ไร่จอมพรานน้ำตกผาแดงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4:20 นะทุกคน บรรยากาศดีมากนะ เมื่อกี้ฝนตกแล้วฝนก็หยุดไปแล้ว แล้วดูบรรยากาศตอนนี้ครับ อุ้ย ทุกคนเจองู โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ งูอะไรวะเนี่ย ตกใจหมดเลย
งูอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ โคตรน่ากลัวเลย ขนลุกเลย
จะไปขับไปชิดซ้ายนะ
ฮะ
โดนตกจากชิดซ้ายเปล่า
ฮะ
เคยโดนงูฉกจากงูเปล่า
พี่เคยเหรอ
เคยดิถึงมันไม่ค่อยกล้าชิดซ้ายอะบางที
ยึดซ้ายแล้วงูฉกเนี่ยนะ
โอ้ร้อน
โอ้แม่งโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
เนี่ยน่ากลัวงูเหมือนงูเห่าเลย
เมื่อกี้มองดูอยู่ว่าแม่งเป็นขอนไม้หรืองู
เออนี่เหมือนกันก็แบบมาแล้วเริ่มขยับแล้ว
โอ้หวาดเสียว
จากน้ำตกผาตาดเราออกเดินทางกันอีก 18 กิโลเมตร เพื่อเดินทางไปยังจุดหมายสุดท้ายของทริปนี้กัน พวกเราใช้เส้นทางหลวงชนบทภายในอำเภอทองผาภูมิ ลัดเลาะไปตามหมู่บ้านและหุบเขา เพื่อเดินทางไปให้ถึงน้ำตกผาแดงไร่จอมพราน ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน
นะครับทุกคนเรามาถึงน้ำตกผาแดงแล้วนี่นะ เดี๋ยวซ้ายเข้าไปนะครับผมอันนี้คือทางเข้า จากถนนใหญ่นะ ถนนใหญ่ที่เราขี่มาก็บรรยากาศประมาณเมื่อกี้เลยนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเงียบนะครับแล้วก็สองข้างทางเนี่ยมีบ้านคนก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะ น้อยเลยแหละ นะครับแล้วบรรยากาศวันนี้ก็แบบว่าอึมครึมอึมครึมอ่ะ ขี่มาก็แบบตอนนี้เนี่ยอากาศเย็นมากนะครับ ดูเหมือนฝนจะตกอีกแล้วอ่ะคืนนี้200 เมตรนะครับจากถนนใหญ่นะป้ายเขาบอกไว้อย่างนั้น ไป ตอนนี้กี่โมงแล้ว 5:12 น.นะครับ มีน้ำเปล่าเนี่ย มีน้ำอยู่นะครับทุกคน ไกลๆนู่นนะนั่นคือน้ำตกผาแดงนะครับน้ำตกที่ไหลออกมา จากภูเขาอ่ะ เรามาถึงแล้วครับทุกคน มอไซค์เข้าไปได้ปะเนี่ย น่าจะได้นะครับ นี่เราเข้ามาที่ลานแล้วนะ ดูครับอ๋อตัวลานนี่ต้องเข้าไปอีกนะที่กางเต็นท์อ่ะ นี่นะครับเราเห็นน้ำตกแล้ว น้ำอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
มาครับทุกคนเรามาติดต่อกางเต็นท์เรียบร้อยนะ ก็ ค่ากางเต็นท์คนละ60 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ไฟฟ้าก็เพิ่มอีก50 บาทนะ น้ำตกผาแดงนะทุกคนนี่เขามีบ่อ เก็บน้ำด้วยนะครับ ก็คือน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกเลยนะ เป็นบ่อพัก น่าจะเล่นได้นะ นี่ครับทุกคนจุดกางเต็นท์เรานี้ มุมยังแจ่มอ่ะ มุมนี้ไม่มีคนเข้ามา
คิดว่าตอนเย็นคือ เราไม่เอาแล้วเรากะว่าแบบ มาแม่งไม่เจอหรอกคนน่าจะเยอะมุมเนี้ย
เออ คิดว่าริมน้ำน่าจะไม่มีคนนะ เพราะว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ แต่ดูครับ นี่ทุกคน วิวอย่างดีอ่ะ นี่นะครับ ไร่จอมพรานน้ำตกผาแดงนะ ดูอ่ะ เนี่ยคือกางเต็นท์ริมน้ำเลยอ่ะ แล้วน้ำตกก็ไหลมาจากภูเขาอะนะ ดูฮะ ยังแจ่มเลยอ่ะ น้ำใสมาก
อันดับแรกต้องถอดรองเท้าก่อนแล้ว
นี่ครับ จุดแคมป์ของเราคืนนี้
โชคดีครับทุกคน
ดูวิวข้างหน้ากัน
วันนี้น่าจะเป็นโชคดีของเราสองคน ที่ได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของทริปนี้คือ น้ำตกผาแดง แถมยังได้กางเต็นท์ริมน้ำตกอีกต่างหาก แน่นอนว่าริมน้ำเนี่ยเป็นจุดตั้งแคมป์ยอดนิยมกันเลยนะ ซึ่งก็ตรงกับความตั้งใจของพวกเราที่อยากจะมากางเต็นท์ริมน้ำตกผาแดงกัน
กางเต็นท์เสร็จกันเรียบร้อยนะครับ ทุกคนเกือบทุ่มพอดีนะ ดูครับเรากางอยู่ที่น้ำตกเลย อาจจะมืดๆไปหน่อยนะเดี๋ยวให้ดู หน่อยแล้วกันประมาณนี้นะครับ นี่ริมน้ำของเรา เดี๋ยวเราจะไปเดินไปซื้อข้าวกินแล้ว เดินไปสั่งข้าวกินแล้ว ที่นี่ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ถึงจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่กางเต็นท์เนี่ยว่างเยอะมาก แล้วก็มีน้ำให้เล่นตลอดเลย สวัสดีครับ
ดื่มด้วยกันได้นะครับน้องครับ
ได้ครับพี่ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ นี่นะครับ สายแคมปิ้งนะ ต้องมีดื่ม ต้องมีดื่ม ดูทุกคน บรรยากาศดีมากนะ ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่า <laughs> คนไม่ค่อยเยอะอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าลานกางเต็นท์นี่เป็นลานที่ต้องเข้ามาลึกนะ เข้ามาลึกอยู่นะครับ ใช่ แล้วก็อาจจะแบบ เส้นทางก็โอเคนะ จริงๆไม่ได้ยากอะไร เนี่ยนะครับ เราก็จะสั่งข้าวกินที่นี่นะ แล้วก็นั่งชิวๆกันหน่อยนะ บรรยากาศดีมากนะครับ ฟังเสียงน้ำตก เดี๋ยวครับ ร้านคุณลุงคุณป้านะ เจ้าของร้านนะครับ นี่ครับ ข้าวเย็นเรา ครัวเกือบปิดแล้ว พี่เบียร์กินแล้ว
กินกุ้งกระเทียมครับ
น่ากิน นี่กุ้งจากไอ้น้ำตกไหลลงมาจากน้ำตก
ไหลลงมาแล้วก็มาตกตรงนี้เนี่ย
ไหลลงมาจากไอ้น้ำตกผาแดงวะ
ไหลจากผาแดงเสร็จเนี่ยแล้วก็ไหลลงมาเนี่ยเจ้าของร้านก็จับตรงนี้มา
เป็นกุ้งที่ กระโดดสวนกระแสน้ำขึ้นอ่ะ เหมือนปลาแซลมอนอ่ะ
<laughs> วันนี้ดินเนอร์กับผู้ชายนะสองคน
วันนี้ดินเนอร์นะครับ วันนี้มาออกทริปกับพี่เบียร์เสพเดินทาง เพจท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจักรวาล
ใกล้แล้วครับใกล้เจ๊งแล้วครับ
ใกล้แล้วก็สุดอ่ะ
ใกล้จะเจ๊งแล้วครับตอนนี้ จริงๆเรื่องเนี้ยมันยาวมากมันยาวตั้งแต่3 ปีที่แล้วแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมเรื่องเนี้ย
เราเจอกัน3 ปีที่แล้ว แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสออกทริปด้วยกัน
เจอทางอากาศจำได้ตอนนั้นอยู่เบตงกันทั้งคู่แต่ว่า
อยู่เบตง
คนหนึ่งอยู่ตัวเมืองคนหนึ่งอยู่ ซูนุงสลีปัดป่ะ คุณนุง
ผมลงมาจากคูนุง ลงมาจากคูนุงแล้วก็สวนกับพี่เข้าผมมาออก ผมว่าออกจากเมืองพี่จะเข้าเมืองเบตง
3 ปีที่แล้ว
3 ปี
ปีนี้ปี67ใช่ไหมย้อนไป3 ปีก็น่าจะประมาณสัก64
ใช่
64เพิ่งมาเจอกันทริปนี้ที่ กาญจนบุรี
กาญจนบุรีคุ้มค่ากับการเดินทางแล้วเขาเรียกว่าบ่ม มันต้องบ่มก่อน
เปียกเหรอ <laughs> เปียกทั้งวันเลย
ไปพอแล้วกินข้าวดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปดูวิว
ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้า
ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าหน้าเต็นท์เลย สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกผาแดงนะไร่จอมพรานนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะที่นี่ก็อยู่อำเภอทองผาภูมินะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศเช้านี้ที่เต็นท์เรากันว่าเป็นยังไงบ้าง ดูครับ เมื่อคืนก็อากาศเย็นสบายมากนะแบบ นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนนะครับบอกเลยว่าหลับสบายมากเลยนะ อากาศเย็นมากครับที่นี่อากาศไม่ร้อนเลยนะ เมื่อคืนนี้น่าจะประมาณ20ต้นๆนะครับ 18-19 ได้อากาศเย็นมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูวิวข้างนอกกัน ไปครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน บรรยากาศเช้านี้นะครับ น้ำตกผาแดง ดูครับ นี่เรากลางแบบริมน้ำมากอ่ะ นี่ถ้าเดินพลาดนี่ก็คือตกน้ำไปเลยอ่ะ
นะ
นี่ถ้าพลาดหรือเมาๆนี่ตกน้ำไปเลยนะเนี่ย ดูครับ
เสียงน้ำตกดี
ชิลมากเลย นอนใกล้น้ำตกก็เย็นสบาย เมื่อคืนหลับโคตรดีเลย ผมไม่รู้สึกตัวเลย หลับสบายปะ
เสียงได้ยินเสียงน้ำตกอ่ะหลับเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย
ได้ยินเสียงน้ำตก น้ำตกกล่อมทั้งคืนเลย
บรรยากาศเช้านี้ที่น้ำตกผาแดงอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และทริปนี้ก็เป็นอีกทริปที่ผมได้รับมิตรภาพดีๆจากพี่เบียร์เสพเดินทาง นักเดินทางที่มีอารมณ์ขันและมีเรื่องราวดีๆ ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางตลอด 2 วัน 1 คืนในทริปนี้
เป็นไงบ้างครับทริปนี้
เปียกตั้งแต่ขามายันขากลับครับ
เนี่ยครับมาเที่ยวกับ ALLSEASON
แต่ไม่เป็นไรให้อภัยวิวดีมาก
ทริปแรก วิวสวยใช่ไหมนี่เดี๋ยวดูวิว
วิวสวยที่น้ำตกผาแดงเนี่ย
นี่นะครับน้ำตกผาแดง เรามานอนนี่กันเมื่อคืน ตอนเช้าบรรยากาศอย่างดีเลย ตรงนี้ก็น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ใช่น่าจะรอสักประมาณเดือน10เดือน11เนาะอย่างที่พี่เจ้าของเขาบอก
แต่ผมว่าตอนนี้มันก็สวยแล้วนะ แค่ว่าน้ำตกที่มันไหลลงมาจากผา มันอาจจะไม่ได้ดูแบบเป็นสายยิ่งใหญ่อะไร
ไม่ได้ดูอลังการมาก
ใช่ แต่ว่าตัวบ่อมันก็สวยแล้วอ่ะ
น้ำฟ้าและที่สำคัญคือโคตรเย็นครับ
น้ำฟ้าตอนคืนอากาศเย็นสบาย
เย็นมาก
ก็สนุกมากนะครับทริปนี้มาเที่ยวกับพี่เบียร์เสพเดินทางเพจท่องเที่ยวระดับจักรวาล
ใกล้แล้วครับใกล้เจ๊งแล้วครับ
เฮ้ย ไม่เจ๊งหรอกระดับเทพ โอเคครับ ทุกคนก็น่าจะสนุกกับคลิปนี้กับการเดินทางของเราสองคน ถ้ามีโอกาสคงได้ร่วมเดินทางกับพี่เบียร์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ไว้เดี๋ยวทริปหน้ามาเจอกันนะฮะไม่ ALLSEASON จะเปลี่ยนแล้วไม่ขี่ CT แล้วไง
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปขี่ Royal Enfield แล้ว
เดี๋ยวจะไปขี่ Royal Enfield แล้วเอ้ย ไม่ใช่ พอแล้ว ไปแล้ว บายสวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบาย มีกระจกด้วยแล้วไปไงต่อ